เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ แม่มีมะนาว 24 ผล จัดใส่ถุง 4 ถุง ถุงละเท่าๆกัน แม่จัดมะนาวได้ถุงละกี่ผลนะคะ มีอยู่ 24 จัดใส่ถุงแบ่งเท่าๆกันหลายๆ ครั้ง ต้องทำวิธีหาร ประโยคสัญลักษณ์ต้องนำจำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้ง ก็ได้ว่า 24 หารด้วย 4 นะคะ ตัวหาร 4 เราก็จะท่องสูตรคูณ 4 ว่า 4 คูณอะไรจะเท่ากับ 24 นะคะ 4 คูณ 1 เป็น 4 4 คูณ 2 เป็น 8 4 คูณ 3 เป็น 12 4 คูณ 4 เป็น 16 4 คูณ 5 เป็น 20 4 คูณ 6 เป็น 24 4 คูณ 6 เป็น 24 ใช่ไหมคะ ก็จะตอบได้ว่า แม่จัดมะนาวได้ถุงละ 6 ผล